เตียนโอ้ยฮ้อนแฮง มีแต่จังซี่ โอ้ย อันนี้ทั้งสองห้องเลยแม่นบ่
โดย
โตทั้งหน้านี่ก็มีอยู่ในนี้
โดย
เอาถือท่าซั่น พอดีทั้งบ่าว เอาเห็นว่าบ่มี คิดไว้ให้น้องเพิ่นล้นเติบบ่ตูนก็ได้ หืม
ปากข่อยอยากกินขนมน้องปลาก้อนหนึง
เอ้า สั่งเว้าแท้ ไปลักของเพิ่นบ่ว่าคำไผ
บ่แล้ว ข่อยจะลักอ่านคำคมไปซื้อ
มีคำคมอีก
โอ้ย โอ้ย เจ็บคออ่ะ ก็ความรักมันค้ำคอ
เอ้า โอ้ ได้จังว่าก็ความรักมันค้ำคอ
บ่ฮู้คือกัน โสดข้ามปี หน้าตาดี
พี่น้อง
ข้ามชาติ เพิ่นว่าพี่น้อง พี่น้องเอ้ย แนวนี้ก็มีบาด
เนาะ กราบสำบายดีและสวัสดีอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
สบายดีเด้อบ่าวคำไพเด้อ
สบายดีบ่าวสบายดี
ยับมาแน่
FC
โอ้ นานๆ ได้เข้ากล้องเนาะ ที เอา มื้อนี้พี่น้อง น้องมาตุน ขออนุญาต
กินหยังอะนะ
กินวุ้นเส้น
โอ้
กินนำหลังเจ้านะ แม่น ไปเบิดแหละ
ข่อยก็มา
บ่ทันเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มาทันแต่กอกสอง กอกหนึ่งเพิ่นจัดไปเรียบร้อยแล้ว บัดนี้กอกสองเพิ่นเอิ้น กอกหนึ่งก็เพิ่นเอิ้นอยู่ แต่ว่าเกรงใจนะ
ให้เพิ่นกินอิ่มก่อน
แม่น มากอกสองบัดนี้บ่เกรงใจบาดนี้
ตาย พอได้เนาะ
ใส่เอาใส่เอาโลด หรือว่าจังได๋บาดนี้ กินแล้วบัดแซวนี่บึ้นๆ บ่มีผู้ล้างถ้วยบาดนี้
อ้าย
บ่าวไพก็เลยได้นั่งเฝ้าแล้วแม่เสนากะ
เสนาหอย
แม่น เสนาหอยเพียบอยู่
<laughs>
เออ ตึงๆ อยู่พี่น้อง
มีแต่อาจ้อได้พี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินต้มวุ้นเส้น เชื่อเราก็ได้ กล้องข่อยสีมืดนี่เด้อบ่าวคำไพเอ้ย
แม่น รถบ่รถนี่ เต็มนี่ เจ้าสิกินเบิดบ่มื้อในหม้อนี่เป็นไง โอ้ พี่น้อง <laughs> กระทะเต็มกระทะเลยนี่
เอา
กอกสอง กอกสองเพิ่นว่า
กินไปนำคุยไปนำในคลิปนี้ กะอยู่เฮือนของน้องปลาเพิ่นพี่น้อง ต่อกัน EP 2 ผู้ดีว่าเป็นทั้งผู้ใหญ่ทั้งใดนี่ สาวมุกดาเพิ่นบ่
แม่นแม่น
ที่เพิ่นมาเลี้ยงน้องๆ เพิ่นนี่นะ
แม่น ทางว่าน้องมุกดาวันเพิ่น
โดย
พี่น้องเอ้ย จะได้ มื้อนี้ก็มาพอดีบังเอิญ
จ๊ะเอกันผู้ดี
แม่น บุญปากมีบ่ หรือว่า
ตัว
อัน มาเห็นมาพ้อก็เลยผากท้อง
เจ้า
เพิ่นช้ามื้อหนึ่งมื้อนี้ อิ่มเอเล่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ครับ
ขอขอบคุณ ครับ ขอบคุณ ขอบอกขอบใจทั้งอันผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ทั้งต่างประเทศ หรือว่าขอบ
โดย
ขอบคุณขอบอกขอบใจทางน้องมุกดาวันพี่น้องเอ้ย
ที่ได้จัดมาให้ในรอบนี้เนาะ
แม่นแม่น
เอาพี่น้อง
กับ เลยพออิ่มไปผากท้องผากไส้ไปนำเพิ่น
โอ้ ไปอีกมื้อหนึ่งเด้นี่
แม่น
เนาะ
ถือว่าแล้วไปมื้อเที่ยงนี่นะ
แม่นแม่น เอาพี่น้อง เดี๋ยวสิแปลกเนาะ เดี๋ยวไป ไปจังใดมาจังไดเนาะทุกเทื่อกันนี่ก็เป็นครั้งแรกก็เว่าได้
แม่น
บอกคำไพ่พี่น้องเพิ่นมาแล้วก็ ผู้ดี ตั้งบอกคำไพ่แล้วนี่ก็มา เอาเงินเนาะมาสมทบ ถือว่าเอาเงินมามอบให้ทั้งบ่ตูนนี่แหละผู้ดีว่ามีทั้งผู้ใหญ่ใจดีทั้งบ่าวคำไพ่เพิ่น ผ่านเงินมาให้ทั้งบ่าวคำไพ่ให้เป็นสะพานบุญให้มามอบให้กับบ่ตูนว่าซั่น
โดย
ก็มามอบอยู่เฮือนน้องปลาที่ว่าสมทบสร้างบ้าน ของน้องปลานี่แหละ เป็นจำนวนเงิน 1,000 บาทเนาะบ่าวคำไพ่
โดยแม่นพี่น้องเอ้ย
ทั้งพ่อเพิ่นก็ให้ทั้งบ่าวคำไพ่มาเป็นสะพานบุญให้จังใดก็ ขอบบุญขอบคุณทั้ง พ่อเพิ่นได้เด้อเพิ่นก็บ่ได้ ประสงค์ออกชื่อเสียงเรียงนามดอก
แม่น
ก็เพิ่นว่าให้ เอิ้นเอาเป็นผู้ใหญ่ใจดี ก็พอว่าซั่นเนาะ
โดย
ผู้ดีว่าทั้งบ่ตุนก็ได้ร่มได้คุยนำอยู่กับพ่อเพิ่น เพิ่นโทรมาหาอยู่เมื่อวานนี่ก็ เมื่อวานนี่ ว่าสิ นัดบอกคำไพ่มาบอกคำไพ่โทรมาหาเพราะว่าบ่ว่างเนาะเมื่อวานนี่เนาะ
แม่น แม่นบ่าวกับไพ่บ่ว่างก็เลยบ่ได้มาเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย
เอาเป็นมื้อนี้มีน้องเอ้ย
ก็เลยมามื้อนี้เนาะ
โดย มาแล้วก็เต็มอยู่มีทั้งสาวมุกลา เบาถาสาวได้ เบามอด ดอกคำไพ่พี่น้องเอ้ย เต็มอยู่เนาะในชุดหนึ่งนี่พี่น้อง มาทั้งน้องปลาเพิ่นชื่อพร้อมอาหารการกินนี่แหละมาสู่น้องๆเพิ่นกิน หรือว่าเพิ่มพลังในการ ดำให้ดำนาเนาะ
แม่น
เดี๋ยว พอดำนาแล้วคงจะมีอีกชุดหนึ่งประจักษ์ฉลองลำนาได้แล้วว่าเจ้าก็ได้
ข่อยอันแล้วแล้วบ่แม่นว่ามีแต่เท่านี้ได้อันทางน้องหมูก็มามียังมีหลายอย่างผู้ เพิ่นจะเอามาให้น้องๆเพิ่นอีก
ว่าเถอะ เอา
บ่ฮู้ว่ามีหยังมีหยังก็ยังบ่ฮู้มีแต่ ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
โดยเนาะเอาพี่น้องทั้งบตุนกับเพิ่นเอิ้นอยู่เมื่อกี้นี่ก็ค่าเอาแผ่นอลูซิ่งลง <coughs> เนาะมาฮอดเรียบร้อยแล้วก็ ขออนุญาตมากินน้ำลังเพิ่นบาทนี่ก็เก็บถ้วยเก็บบ่วงน้ำลังนี่แหละ
<laughs> มานำหลังก็ มาซ่าก็ยังดีกว่าบ่มาเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยมาซ่าแต่มา
ก็ได้กินเส้นจังซี่ได้นี่ มาหลังหมู่มันอันนี้อันนี้แซ่บแล้วมันเบิดเลยเด้หลายคน
แน่นั่นแหล้ว ยัน ได้ฮอดล่างถ้วย บ่พี่จัง
เนาะ
มานำหลังหมู่มันสิว่าดีบ่ <laughs> หมู่เรากินแล้วไปแซ่นี่ไปเบิด
เนี่ย
จักทางใดบัดนี้
เรียบร้อยค่อยว่า
อืม
<laughs> เออ
นั่น
แซ่บเลยเนาะ
เออพอกินอยู่ไดหิวข้าวบ่หรือว่าจังใด
เนาะ แต่เช้าคนไหนยังไม่ได้กินอยู่
บ่แม่น เออสุพอจังแซ่บแล้วจ้ะ
ดี
กินโล ซุปไปเราเป็นห้ามบาทนี่พี่น้องเอ้ย
ว่าจะ
บ่แซ่บจะไปใช้บ่ายโมงบ่ายสองแล้วจากป่านนี้
แม่น
หิวข้าวแห้งเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่เช้ายังบ่ได้กิน
<laughs>
ยิงยาวเลยจวดแต่บ้านมาฮอดพี่รถเนาะ
โดย
บ่ตีแล้วบ่
เอาก่อนสิไป ตรวจงานตรวจการก็เพิ่มพลังก่อนพี่น้อง
พอมีแห้งย่างบ่
แม่น
<laughs>
ก็มีอย่างเงี้ย
ออกจากนี้แล้วจะไป ทางไหนต่อบ่ตูนมัน
ก็ว่าขามบ่ค่ำก็ว่าสิ พุ่นละ แวะไปหาทั้ง ผู้น้องเพิ่นปากไข่นะ เห็นอยู่บ่ในคลิป ผู้น้องปากไข่ปากเพิ่น้เปื่อยนะ
โอ น้อง หยังก็ลืมเลย
เพิ่นเดินไอ้ชื่อ
เห็นอยู่ในคลิป
แม่นจักชื่อน้องสิงไส้บ่หรือว่าน้องเวียงไส้หยังสักอย่างเนี่ย
อยู่ โอ้อยู่บ้านหนองหอยคือว่าอยู่บ้านหนองหอยบ่
แม่นบ้านหนองหอย
บ้านหนองหอยนี่ บ่แม่นเข้าทางบ้านชาวพรบ่แม่กี่บ่
ทางนี้แหละ ที่ว่าเลยไปหม่องที่ว่าอันเจ้า
เลยบ้านนาพังโคกอีกบ่
อันไปทายอันลูกเราอัน
เก้าคนนั่นบ่โอ้เลยหันไปอีก
เก้าคนนั่น เลยไปอีก แม่น
เลยหันไปบ้านนั่นบ้านหยังมีห้วยได้บ้านนั่นน่ะ
นั่นแหละ ข้ามห้วยสองห้วย ปัญหาว่าน้ำมันสิยุบแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เขายังมีน้ำมันน้ำลายยันแต่รถไปบ่ได้
น้ำมากนี่ไปลำบากเลยพี่น้องยากอีก เนาะ
เลยนาพระโคกไปอีกบ้านชุดท้ายหมู่นะบ้านหนองหอยนะ
แม่นบ่
แม่น เพราะว่ามีครูอาสาเพิ่นอยู่หั่นเพิ่นแนะนำอยู่ เมื่อก่อนนะเพิ่นว่าจะพาไปอยู่ก็เลยบ่ได้มาติดดำให้ดำหน้ารถ
เจ้า
เพิ่นก็ติดดำหน้าตัวเองก็ติดดำหน้าเลยบ่ได้ไป ช่วงที่ว่าลมพายุพัดถล่มหลังคาเฮือนไปนะ ช่วงนั้นแหละ
หมูไปกินเฮาหรอวะ
บ่มีไผกินน้ำเจ้าบาดนี้
เอา เฮ็ดผู้เดียวได้บัดนี้
เอาที่สบายใจรถบาดนี้
<laughs>
หมู่คนอื่นยาวบ่ได้เด้
เนาะจะได้คีบลูกชิ้นนี่ได้พี่น้องไง นี่แหละจักหน่อยนึงห้องต้อง หิวข้าวบ่ตุนก็ได้ กินน้ำหลังชิดแล้วเพราะว่าเฮา บ่ได้ซื้อมาเนาะเพิ่นจงให้ซำใดก็กิน
แมน ซ้ำจะกินได้นะก็ดี
ครับแล้วบ่
กลับแล้ว
งานเมื่อป้าแล้วบัด
โอ้ไปเดินทางก่อนปลอดภัยเด้อเดี๋ยวตามเมื่อน้ำหลัง
เจ้า จะมาแพ้บอกกันไป
มากับบาวบอสนี่แหละ เพิ่นโทรถามว่าไปหน้าแพกบ่
โดย
ไปอยู่ว่าซั่น มื้อนี้แหละว่าสิขึ้นไปว่ะ นะแล้วก็ว่าจะเอาเงินไปให้ทางบทุนเพิ่นนำ สมทบทุนสร้างบ้านน้องลูกปลาเพิ่นก็ว่าคันไปก็ถ่านให้เด้อ ก็เลยนัดกันอยู่เซโนมานำกัน
เจ้าเจ้า บ่หมดรถนี่ก็เนาะอยู่ไกลเนาะเพิ่นนี่ก็ได้
เพิ่น แม่น ทีมงานเพิ่นไปทางอื่นแล้ว บ่มีหมู่มาเพิ่นว่า
เอ้าบ่าวอุดมอุริเด้
เพิ่นไปทางบ้านน้องแดง
เจ๊
เอ้า เพิ่นไปทางบ้านน้องแดงแล้วบัดนี้ บ่มีหมู่มาย่านว่ารถหักรถเพรถเสียน้ำกลางทางแหละพอได้หมู่ได้
ไปใช้นั่น
คู่
ໂອ້ຍ ໄດ້ຫຼາຍມາແບ່ງຂາຍໃຫ້ແດ່ເດີ. ມາເດີ ກິນ
ເຫັດຫຍັງອອກນະ?
ກິນຕົ້ມວຸ້ນເສັ້ນ.
ເຫັດລະໂງກ.
ເບິ່ງ ພີ່ນ້ອງ ປະຕູນໃຈເບິ່ງ.
ເຫັດລະໂງກອອກ ປະຕູນເຫັດລະໂງກ.
ໂດຍ ເພິ່ນໄປຫາເຫັດວ່າຊັ້ນ. ຊິທັນຢູ່ບໍ່ເດ້ເນາະ. ແລ້ວລະບໍ່ ດຳໄຮ່ດຳນານັ້ນ? ຍັງຢູ່. ຢາກໄປຫາເຫັດກ່ອນເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ່ະ ອີ່ມແລ້ວໄດ໋ບາດນີ້ ບ່າວຄຳໄພເອີຍ.
ເອົາ
ໂອ້ ມຶງແນ່ເພິ່ນຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ນະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍຍັງເຫຼືອຢູ່.
ອີ່ມແລ້ວກໍຊິເຮັດຈັ່ງໃດບາດນີ້?
ເຫຼືອຢູ່ສອງຄົນຕິ?
ເຫຼືອສອງຄົນບາດນີ້. ຄັນວ່າເຈົ້າໄປ ໃຜຊິເຜົາບາດນີ້?
ເນາະ
ໜ້າທີ່ນີ້ຂ້ອຍໄດ້ໄປກ່ອນເຈົ້ານີ້. ເພາະວ່າຂ້ອຍນີ້ມາກ່ອນເຈົ້າ.
ເອົາ ມາກ່ອນກໍຢູ່ນຳຫຼັງ ກັບນຳຫຼັງກໍຊິເປັນຫຍັງ?
ບາດນີ້ຕ້ອງຢູ່ນຳກັນໄດ້ບາດນີ້. ຢູ່ຜູ້ດຽວກໍມັນບໍ່ຄັກແລ້ວບາດນີ້ເນາະ ຕ້ອງຢູ່ນຳກັນ.
ເອົາ
ເສນາກັບເຜົາກັບປັ້ນນີ້ ຄັນໄປນີ້ຮຽບຮ້ອຍ. ບໍ່ເຫຼືອຫຍັງບາດນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ ເອົາ ພີ່ນ້ອງທັງຄົນກະໂຈະໆກ່ອນເນາະ ພໍດີວ່າ ພໍລະ ສ່ຳນີ້ກໍໄດ້ ພໍມີແຮງເນາະ. ດີໃຈນຳ ຂອບບຸນຂອບຄຸນທັງຜູ້ໃຫຍ່ ທັງສາວມຸກດາເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ໄດ້ຊື້ຊຸດໝູກະທະມາສູ່ນ້ອງໆເພິ່ນກິນ. ບໍ່ວ່າແຕ່ນ້ອງໆ ແລ້ວບ່າວຕູນກໍໄດ້ກິນນຳຄືກັນ.
ແມ່ນ ບ່າວໄພພ້ອມ.
ໂດຍ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃນທີມງານເນາະ ມານຳກັນ ທັງບ່າວຕູນມາກໍຫ້າຄົນ ບ່າວບຸນສອງບຸນ ບ່າວຈັນ ບ່າວຍາວ.
ບ່າວຈັນນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນນຳໝູ່.
ບ່າວຈັນນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນ.
ແມ່ນ
ແປະຢູ່ເຮືອນນ້ອງນ້ຳຫວານພີ່ນ້ອງ ສົງໄສໄປຄຸຍງານນີ້ແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ ເພິ່ນ
ແລ້ວກໍເລີຍມາພີ້ກ່ອນ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາ ຄືຊິມາບໍ່ທັນດອກ.
ໂດຍ
ເນາະ ບ່າວຈັນເນາະ.
ພໍແລ້ວກໍກິນອີ່ມແລ້ວ ນ້ຳບໍ່ມີນີ້ບໍ່ ຢາກເລີຍເດ້.
ນ້ຳນີ້ມີແຕ່ນ້ຳດີໂດ້ໄດ້ນ້ອງເພິ່ນໃຫ້ກິນນີ້.
ຕາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ດຽວບ່າວຕູນໄປຫາກິນນ້ຳກ່ອນ ບາດນີ້ແຄ້ນວຸ້ນເສັ້ນນີ້ ກ່ຽວເດືອໄກ່ນີ້ ປະກາດອາໂລນີ້ພໍແຮງເດ້. <laughs> ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາກິນນ້ຳກ່ອນເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກບ່າວຕູນກໍຊິມເບິ່ງຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ໂອ້ຍ ເຈົ້າ ແມ່ນຮ້ອນແມ່ນເນົ່າ ມີແຕ່ລໍເພິ່ນມານີ້ກໍແມ່ນມຸງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ງາມ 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 ສີນີ້ ເອົາແບບດຽວກັບເຮືອນໃຫຍ່ເລີຍ ທາງບ່າວຕູນກໍໄດ້ ເພື່ອເປັນການບໍ່ເສຍເວລາ ຈັດໃຫ້ເລີຍເນາະ. ຊ່າງຄືລູກນ້ອງຫຼາຍແທ້. ອີ່ມແລ້ວບໍ່? ອີ່ມແລ້ວ. ເອົາ ມີດີໂລກັບນ້ຳສົ້ມເດີ ມາຕ້ອນເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ໂອ້ ໂຕ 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 ໃຈເຢັນ ໃຈເຢັນ. <laughs> ເກັບໃຫ້ມັນວິດປາກໝາກ່ອນເນາະ. ກິນອີ່ມແລ້ວວ່າແຍກຍ້າຍຢູ່ບໍ່ຕິລະ?
ໂດຍ.
ເອົາເກັບຊັ້ນເຈົ້າ. <laughs> ເອົາໄວ້ລ້າງເດີ ບັດນີ້ເດີ. ໂດຍ ປະຕູເຈົ້າໄປໃສ?
ฮะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เห็นประตูเปิดเอาชู้อาชาอยู่ ประตูสิเข้าไปเบิ่งบาดนี้ เช็คเบิ่งตามกรตามหยังตรงที่ว่าบ่าวตูนให้แก้ แก้เบิดละบ่ หรือแนวใด พี่น้องเพิ่นให้ความสนใจนี่ก็ โอ้ ได้ นี่ ตัวจับนี่แม่นละ ตัวอยู่ในนี่เฮ็ดเอาไว้ในถูกต้องละเนาะ ฮึบ มันต้องในนี่ละพี่น้อง โอ้ย ไม้กันสั่นก็ไปละบาดนี้ <laughs> พี่น้องเพิ่นสิลายตาแล้วนี่ ต้องอยู่ทางนี้ ถูกต้อง นี่ นี่มันต้องเสื่องไว้ด้านในพี่น้อง มันจังสิถูก โอเคละเนาะ ทางนี้ก็เพิ่นเปิดระบายลม เดี๋ยวลมเข้ามา ตัวนี้กลอนล็อก เดี๋ยวบ่าวตูนสิหามาใส่ให้น้องเพิ่นอยู่เนาะ เบิ่งทางนี้ก่อน มันยังนั่นล่ะ กุญแจบ่ บ่มีบ่พวงมันน่ะ บ่มี กุญแจอันพวกลูกบงลูกบิดนี่บ่ ใช่แล้วนะ มันเหี่ยเด้นั่นน่ะ
ยังบ่มาไหว้เอาในถุง
บ่ เก็บ บ่มีพวงกุญแจห้อยบ่ บ่มี มีแต่แบบซี้
เดี๋ยวนี้นะ
อาโก
จับหิวแลนแล้วนะ
ฮะ
จับหิวแลนแล้วนะ
จับหิวแลน ตั้งแต่ว่ามันเหี่ยเลยก็แนมหาเพิ่นแล้วนี่เนาะ เอา ฉันมาเลาะเบิ่งห้องก่อนจักหน่อยหนึง นี่แหละปูนก็ได้พี่น้อง ยังเหลืออยู่จักสอบละ หก แม่นบ่ หกสอบ เบิ่งก่อน เพราะว่ามันจะได้อยู่เข้าสู่ขั้นตอนตัวก่อได้พี่น้องเอ้ย
เก้า
ฮะ ตัวแดงเหลือเท่าไรตัวแดงนะ
ตัวแดงสอง
ตัวแดงสอง
เจ็ด เจ็ดสอบ
ตัวนี้เด้ ไล่แล้วบ่ตัวนี้
แปด
ตัวแดงเหลือแปดสอบ ตัวเขียวเด้
ตัวเขียวนี่เหลือเจ็ดสอบครึ่ง
เจ็ดสอบครึ่งเนาะ โอเค ปกไว้ล่ะ ปกไว้ ยันอายฝนถึกแล้วมันสิเสียได้ บ่แล้วเจ้าก็ปิด โดย ปกไว้กับเจือ ให้ได้ใช้ได้สอยมันจังไคแน่เนาะ ห้องนี้ก็แก้แล้ว ห้องนี้ก็ได้ โอเค มันต้องแนวนี้เนาะ เอาเสื่องไว้แนวนี้พี่น้อง นี่ นี่แหละ มันต้องเอาไว้ด้านใน มันจังสิสวยสิงาม นี่แหละ จุดใดที่มันบ่เหมาะสม หรือว่ามันบ่งามในหูในตา ทางบ่าวตูนก็สิให้เพิ่นแก้พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วนี่ อย่าน้อยอกน้อยใจผมเด้อ หรือว่าอย่าน้อยอกน้อยใจทางบ่าวตูน <laughs> เนาะ หรือว่าเดี๋ยวสิหาว่า โอ้ย คือเว้าเป็นแท้เด้ บ่ตุติเก่งแท้เด้ บ่ตูน บ่แม่นได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วบ่ตูนเฮ็ดให้มันดีที่สุดล่ะ หน้าที่ของบ่ตูนก็คือดูแลเบิ่ง เก็บงานเก็บการเนาะ ให้มันสมกับผู้ใหญ่ที่เพิ่นมอบหมายมาให้ทางบ่ตูนเบิ่งแยงเนาะ เออ เอามาไว้ก่อนล่ะเอ้ย ป้า บัดยามกินจักคนก็กินน่ะ
บ่ได้อึด
<laughs> บ่ได้อึดว่าซั่น เอา ก่อนหน้าตรงหน้าต่างเนาะ บ่ตูนได้เช็คเบิ่งแล้วรอบก่อนน่ะ กะโอเคพี่น้อง ปิดเปิดสบายแล้ว ทางนี้เลย นี่ก็ได้แล้วเนาะ ตัวนี้ก็โอเค บานนี้เนาะล่ะ
แม่น
บานนี้โอเคเนาะ
โดย
เออ เอา เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ยังเดือหลังคานี่ พ่อตู้เราว่า ได้เว้ากับพ่อตูนว่าสิขึ้นไปมุงตัวนี้แล้วแม่นอุดเลย
โดย
ซิลิโคงซิลิโคนอุดหลังคาเราก็ซื้อมาแล้วล่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ในจุดใดในอีหล่า พอแนมเห็นอยู่บ่ ช่วงฝนตก
ข้อยบ่
แม่น
ข้อยยังบ่เห็น
มีจุดนี้ เบิ่งนี่ จุดนี้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ด้านในห้องนำนี่ เดี๋ยวเบิ่งฝนตกนี่แม่นมาเบิ่งโลดนี่ มันรั่วหม่องใด เฮาอยู่หม่องใด เฮาก็อุดไว้ให้มันถืกเนาะ จะได้อุดถืกฮูมันนะ อยู่ฝั่งนี้ ห้องนี้ก็มีอยู่บ่เลยห้องนี่
นี่แหละ
อยู่หม่องนี้บ่
นี่แหละ
อ๋อ อยู่จุดนี้
ปຽกบ่ได้
เนาะ กุญแจนี่เจ้าเอาไว้ครบไปแล้วเหรอว่า ลูกกุญแจ ครบไปแล้วเนาะ มีทั้งอันห้องนอนสองห้องแล้ววะ
แม่น
เออ โอ้ย อีหยัง <laughs> บัดแล้วเจ้าอย่าลืมล็อกไว้เด้อล่ะเด้อ บัดยามเจ้าบ่อยู่แล้วก็ล็อกไว้ให้มันเรียบร้อย ยามกลางค่ำกลางคืนมาหั้นแหละ ช่วงเว้นสิก็เปิดโลดแหละเนาะ ใช้เบิ่งหั่นมันมีครบชุดอยู่บ่ ลูกกุญแจนะ เหื่อแตกเหื่อแตน โอ้ย ฮ้อนแฮง มีแต่จังซี่ โอ้ย อันนี้ทั้งสองห้องเลยแม่นบ่
โดย
โตทั้งหน้านี่ก็มีอยู่ในนี่
โดย
เอา ถือท่าซั่น พอดีทั้งบ่าว เอา เห็นว่าบ่มี คิดไว้ให้น้องเพิ่นล้นเติบบ่ตูนก็ได้ มักอยู่บ่นี่
โดย
นะ ยิ้ม ยิ้ม นี่พวงกุญแจพี่น้อง เอา เออ ลองใส่เบิ่งดู เออ มันจะได้ถือง่ายๆ ใส่เป็นอยู่บ่ เออ ได้บ่ล่ะ ເອົາເຂົ້າໃສ່ໂລດ ຢ່ອນເບິ່ງດູບາດນີ້. ມັນກໍງ່າຍຫັ້ນຕົວະ. <laughs> ຈັກຊິແມ່ນໂຕຫຍັງຫັ້ນນະ ພໍເບິ່ງອອກຢູ່ບໍ່?
ຈັກມັນຄືຫຍັງ?
ມັນຄືຫຍັງ? ອັນນີ້ເປັນຕາແພງເນາະ. ເຫັນມັນງາມພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງບ່າວຕູນຄິດໄດ້ກໍເລີຍຊື້ມາໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນໃຊ້ ເຮັດເປັນພວງກຸນແຈ ຢູ່ໃນອັນມິນິມາດແຫຼະເນາະ.
ແລ້ວຂ້ອຍຊິມ້າງອັນນີ້ມັນອອກແລ້ວ
ບໍ່
ໃສ່ຕົວນີ້.
ມ້າງບໍ່ໄດ້ ເຈົ້າກໍມ້າງເນາະ. ໂອເຄ ຊັ້ນລະ ກໍມີແຕ່ວ່າບໍ່ລົບກວນລະ ທາງບ່າວກໍຊິໄດ້ໄປວຽກຕໍ່ກ່ອນບາດນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງໃດກໍນີ້ລະ ຢູ່ດີມີແຮງ ມື້ອື່ນກໍມີແຕ່ວ່າໃຫ້ພໍ່ຕູ້ເຈົ້າຈັດການໂລດເດີ.
ໂດຍ.
ມານີ້ຕ້ອງໄດ້ມຸງໄດ້ບືນເດີ ເພາະວ່ານັອດແນັດອີ່ຫຍັງນີ້ກໍຄົບໄປແລ້ວເດີ.
ໂດຍ.
ພວກນັອດນີ້ຢ່າລືມບອກພໍ່ຕູ້ເຈົ້າເດີ ບ່າວເອົາມາໃຫ້ສາມຖົງ. ໂດຍ. ໜ້າຊິພໍຢູ່ດອກ ຈັດການເລີຍບາດນີ້. ໄປ ບາດນີ້ທາງບ່າວໄປກ່ອນ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ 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 ຢູ່ດີມີແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັ່ງໃດກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງບ່າວຕູນກໍໄດ້ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຈົນຈົບໂດຍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ. ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວຕູນກໍລາໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຈີກັນຄລິບໜ້າ ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ສຳບາຍດີເດີ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ໄປ ໄປ.